แววตาพี่ลี่ดูเดาไม่ออกเลยว่าเราจะเจออะไรอีกเนี่ย
ดูจากหน้าของพี่ลี่ครับคิดว่าโจทย์มันต้องยากแน่ๆ
จิมมี่มั่นใจ1,000,000%ว่าพี่ลี่ไม่เล่นเกมจิมมี่แน่นอน
และนั่นก็คือสิทธิของผู้ชนะนะคะ ซึ่งพวกคุณไม่มีสิทธิ์
ผมทราบครับ
ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์อะแบบ เจ็บลึกๆ
ใช่สิฉันมันไม่มีสิทธิ์
แต่สิ่งที่พวกคุณทำได้นั่นก็คือ แข่งขันกันต่อด้วยบททดสอบความคิดสร้างสรรค์กับโจทย์ การสร้างสรรค์เมนูระดับ MasterChef จากวัตถุดิบราคาถูก
รอบแรกเจอของแพงรอบนี้เจอของถูก
โอ้พี่ลี่ดูยิ้มแย้มแจ่มใสแต่สักพักหน้าเริ่มบึ้งพนมมือไหว้แล้วก็ทำปาก
เห็นลี่เขายกมือไหว้แบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาร้ายมาก
ไหว้ตาย
ซึ่งลี่นะคะได้เลือกวัตถุดิบเอาไว้ให้พวกคุณแต่ละคนเรียบร้อยแล้ว
ถึงหน้าพี่จะดูน่ารักใสๆแต่ใสเดียวที่พี่โอเคก็คือไสยศาสตร์นะคะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
สู้ๆสู้ๆสู้
คืออะไรวะ อะไรอะ
อะไรนะเครื่องใน
เครื่องในๆ
ผมช็อกจริง
ใหญ่เลย อะไรวะเนี่ยจิมมี่ทำปอดไม่เป็น
พังดับหมดเลย คิดไม่ออกเลยว่าจะเอาปอดไปทำอะไรได้
กระเพาะหมู
เอาชื่อเราอยู่ตรงกระเพาะหมู
โอ้นึกว่ากระสือ ห้อยมาเป็นพวง
มันน่ากลัวมาก
ตับปอยิ่งจับดูหนุบหนับหนุบหนับอย่างนี้มันตับ
น้ำตาจะไหลวันเนี้ยเครื่องในมาเต็มจ้า
พยายามตั้งสติก่อน แล้วก็พยายามเลือกวัตถุดิบที่คิดว่าน่าจะเข้ากับการทำกระเพาะ
คิดเมนูไปด้วยระหว่างวิ่งหยิบของว่าเราจะทำอะไร
ซีอิ๊วหวาน เราคิดว่าเราต้องทำได้ พยายามจะคิดในหัวว่าเราจะทำอะไรกับกระเพาะต่อไป
สู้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 
พี่ลี่ไหนบอกไม่ยาก
มันคือเกมเราจะให้พี่ทำยังไง
เราอยู่ตรงนั้นเรามีสติทำทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน
เราต้องจัดการในตัวโปรตีนให้ได้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในจานนี้
มันทำยังไงวะพี่หมอ
เห็นจากเพื่อนๆแล้วก็รู้สึกว่าตับก็คือเบาสุดแล้วสำหรับหนูค่ะ คิดว่าโอเคแล้วแหละสำหรับตับค่ะ
ผมไม่กินเครื่องในด้วย และได้โจทย์ที่ยากมากพี่ลี่ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับว่าจะทำเป็นเมนูอะไรดี แต่ว่าน่าจะออกแนวญี่ปุ่นกับฝรั่งหน่อย ขอให้รอดแล้วกันครับ อะไรวะเนี่ย
ในรอบที่แล้วนะคะ เจอกับโจทย์วัตถุดิบราคาแพงระดับพรีเมียมแต่ส่วนในรอบนี้ก็คือวัตถุดิบราคาถูกที่หาซื้อได้ตามท้องตลาด
ครับ
แต่ว่าวัตถุดิบราคาถูกเนี่ยสามารถนำมาเพิ่มคุณค่าได้ ทำให้เมนูปกติธรรมดาเนี่ยกลายเป็นอาหารจานหรูได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ อาหารที่ดีไม่จำเป็นต้องทำจากวัตถุดิบราคาแพงเสมอไปค่ะ
โปรตีนราคาถูกอย่างแรกคือตับหมูนะครับ กิโลกรัมละ 90 บาทเท่านั้นเอง แต่มีโปรตีนสูงถึง 260 กรัมต่อกิโลเลยนะ ตับหมูนะฮะเป็นเครื่องในยอดฮิตที่นำมาทำเป็นเมนูได้หลากหลายชนิด แต่ติดอยู่ที่กลิ่นคาวครับ ถ้ากำจัดกลิ่นคาวออกไปได้ ตับธรรมดาธรรมดาก็อร่อยระดับ world class ได้เลยครับ
ส่วนกระเพาะหมูนะคะ ราคากิโลกรัมละ 70 บาทเอง แล้วมีปริมาณโปรตีนถึง 124 กรัมต่อ 1 กิโลกรัม แต่ส่วนนี้มีความยากตรงที่ว่ามีกลิ่นคาว และของเสียตกค้างมาในกระเพาะ และที่สำคัญมีความเหนียวด้วย ถ้าเขาใช้เป็นและจัดการกับมันเป็น เขาก็จะสามารถทำจานที่ดีออกมาได้ค่ะ
ส่วนปอดนะครับเป็นโปรตีนที่ถูกที่สุดกิโลกรัมละ 25 บาทครับ แต่มีโปรตีนสูงถึง 140 กรัม เรามักจะเห็นในเมนูต้มเลือดหมูหรือก๋วยจั๊บเขาจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างมาก ในจานอาหารของเขา เพื่อให้ปอดหมูมีคุณค่ามากกว่าที่คนคิด แต่ก็อย่าลืมทำความสะอาดล้างกลิ่นคาวออกด้วยนะครับมิฉะนั้นแล้วก็สู่ขิตแน่นอนครับ
Haley Konya, H group.